สวัสดีครับ ผมแชมป์จากชมรมเคนโดไทยญี่ปุ่นดินแดงครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Issoku Itto ดาบเดียวในหนึ่งก้าว
ครับผมก็จากที่เคยประกาศลงหน้าโพสต์ไว้นะครับว่าเราจะพาไปดูนอกสถานที่เป็น อี พี แรกนะครับ ก็ต้องขอเลื่อนไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า รอบที่สามนี้นะครับ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ชมรมเคนโดไทยญี่ปุ่นดินแดงจะต้องปิด ก่อนนะครับ เพราะเนื่องจากว่าศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ ก็ถูกใช้เป็นโรงพยาบาลสนามนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาต่อจาก อี พี ก่อนๆนะครับ ก็จากที่เรามาเรียนรู้แล้วว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง มีการ์ดอะไรบ้าง มีดาบใช้ยังไงบ้างใช่ไหมครับ ก็จะทำ playlist ไว้ให้นะครับ สามารถกดที่ตัว i ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ อี พี นี้นะครับเราจะมาเริ่มรู้จากวิธีการใช้ดาบจริงๆนะครับ ก็ จะเริ่มจากท่าแรกนะครับ ก็คือพื้นฐานที่สุดเลยนะครับ ก็คือ Shomen Suburi นะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ Shomen Suburi นะครับ ก็จะถูกแบ่งเป็นสอง part นะครับ ก็จะเป็นซูบุริสามจังหวะกับซูบุริสองจังหวะนะครับ ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะเท้าความก่อนว่ามันทำไมถึงแบ่งเป็นสามจังหวะกับสองจังหวะนะครับ ที่จริงแล้วมันคือท่าเดียวกันเลยนะครับ แต่สำหรับที่ไทยนะครับก็คือเรียกว่าเป็น เพราะเซนเซเคชินากาเนะท่านได้แบ่งเพื่อให้มันฝึกง่ายขึ้นนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสามจังหวะกับสองจังหวะสามจังหวะเนี่ยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเราจะมาโฟกัสกันนะครับก็ <coughs> นะครับก็จะเป็นการที่ว่าเราเรียนรู้นะครับว่า ดาบนะครับใช้ยังไงคาเมเตะยังไงยกยังไงฟันยังไงกับคาเมเตะยังไงนะครับโดยแบ่งแต่ละ step ออกจากกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราค่อยมาพูดถึงซูบุริสองจังหวะกันนะครับ สำหรับซูบุริสามจังหวะนะครับเราจะเริ่มที่การท่าชูดาโนะคาเมเอะนะครับก็คือปลายดาบเรานะครับอยู่ตรงกึ่งกลางชี้ไปที่คอหอยคู่ต่อสู้นะครับพอจังหวะที่หนึ่งยกดาบขึ้น นะครับดาบจะยก สี่สิบห้า องศาสูงเหนือศีรษะนะครับห่างจากหน้าผากประมาณหนึ่งกำปั้นมือนะครับ จังหวะที่สองนะครับสำคัญที่สุดในเคนโดเลยนะครับ จะต้องมีประกอบด้วยคิเคนไทนะครับคิเคนไทโนอิจิ จิตกายดาบรวมกันเป็นหนึ่งนะครับ โดยจะแสดงออกได้ยังไงบ้างครับคินะครับหมายถึงพละกำลัง แสดงออกได้โดยเสียงครับ จะต้องมีการนับออกเสียงออกมานะครับ หรือในเวลาแข่งขันคือประการการที่ขานชื่อเป้านะครับสองเคนเคนคืออะไรครับเคนคือดาบ ดาบถูกเป้าหมายโดยสำหรับสำหรับ Shomen Suburi เนี่ยเป้าหมายของเราคือศีรษะนะครับก็คือเมงนะครับโชเมงนะครับสุดท้ายไทคือกายนะครับกายต้องสามารถพุ่งออกไปโดยที่เราเรียกได้ว่าเราอยู่ในความปลอดภัยได้นะครับ ก็คือเราจะไม่เอาตัวเข้าไปแลกดาบกันนะครับสามอย่างประกอบรวมกันเป็นหนึ่งนั่นหมายถึงว่าคุณจะได้แต้ม
สาม
ส่วนจังหวะสุดท้ายนะครับ จังหวะที่สามนะครับก็คือการถอยกลับมาคอมเมเตะเตรียมพร้อมเหมือนเดิมเพื่อจะเริ่มยกใหม่นะครับ นี่คือซูบุริสามจังหวะ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
สุดท้ายนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในตอนถัดไป และถ้าเกิดสนใจเรียนเคนโดและอยากสนับสนุนเรานะครับ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ